ครับก็สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับจอย PlayStation ห้า นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเองนะครับก็จะมาทำคลิปนะครับแนะนำวิธีการเชื่อมต่อจอย พี เอส ห้า นะครับเข้ากับโทรศัพท์มือถือหรือว่าเข้ากับโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี เพื่อเล่นเกมใน Steam นะครับหรือว่าต่อเข้ากับโทรศัพท์เพื่อเล่นเกมใน mobile นั่นเองนะครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีให้ดูว่ามันมีขั้นตอนการเชื่อมต่อยังไงบ้างนะครับผมซึ่งจริงวิธีการเชื่อมต่อมันเนี่ยจริงๆก็แทบจะเหมือนกับของจอย PlayStation สี่เลยนะจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างเลยนะการเชื่อมต่อ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำในเวอร์ชั่นของจอย PlayStation ห้า ให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันอีกสักหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเคยมีพี่ๆคนนึงเนี่ยถามผมมาว่าจอย PlayStation ห้า เนี่ยสามารถนำไปใช้เล่นกับเครื่อง พี เอส สี่ ได้ไหมก็จอย พี เอส ห้า เนี่ยนำไปเล่นกับเครื่อง พี เอส สี่ ไม่ได้นะครับแต่ในมุมกลับกันนะครับจอยของ พี เอส สี่ นะครับไม่ว่าจะเป็นจอยของ พี เอส สี่ หรือว่าแผ่นเกมของ พี เอส สี่ เนี่ยสามารถนำไปใช้เล่นบนเครื่อง PlayStation ห้า ได้นะครับผมโอเค แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำนะครับวิธีการเชื่อมต่อต่างๆให้ทุกคนได้ดูอย่างที่กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับโอเคเดี๋ยวพร้อมแล้วเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับโอเคครับทุกคนแล้วก็ขั้นตอนแรกนะครับผมจะลองมานำจอยนะครับมาเชื่อมต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี ให้ดูนะครับว่ามีวิธีการเชื่อมต่อยังไงบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราต้องทำการเปิดบลูทูธที่ตัวจอยให้เรียบร้อยนะครับซึ่งวิธีการเปิดบลูทูธก็ไม่ยากนะครับก็คือจะทำเหมือนจอยของ PlayStation สี่ เลยโดยการกดปุ่มเล็กๆนะครับข้างบนนี้ทางซ้ายมือนะครับพร้อมกับปุ่ม พี เอส ตรงกลางจอยกดค้างไว้ประมาณ สามถึงห้า วินาทีนะครับรอให้มีสัญญาณไฟกระพริบขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับนี่นะครับต้องเป็นสัญญาณกระพริบแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรามาเปิดบลูทูธที่ตัวโน้ตบุ๊กของเราหรือว่าตัว พี ซี นั่นเองนะครับผมอ่าเข้ามาเปิดโน้ตบุ๊กปุ๊บแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นเครือข่ายให้เรากดเข้าไปนะครับพอขึ้นแบบนี้นะครับเราก็กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วปุ๊บนะครับทีนี้ให้มาสังเกตที่จอยนะครับไฟจะนิ่งนะครับไฟที่จอยจะหยุดกระพริบนะครับแล้วก็จะมีแสดงไฟแสดงสถานะเป็นสีขาวตรงนี้ก็เป็นอันว่าสำเร็จในการเชื่อมต่อจอยนะครับเชื่อมต่อจอยเข้ากับตัวเครื่องโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี ของเรานั่นเองนะครับผมซึ่ง พี ซี ของใครถ้าไม่มีบลูทูธก็ต้องไปซื้อตัวรับสัญญาณมาเพิ่มนะครับผมก็จะประมาณนี้แต่ว่าผมจะไม่ได้ลองเล่นเกมใน Steam ให้ดูนะคือบางทีผมกลัวเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยผมเคยทำคลิปที่ว่าเล่นเกมใน Steam ไปแล้วก็มันมีลิขสิทธิ์โดนแล้วทำให้คลิปนั้นติดแดงผมก็เลยต้องลบคลิปนั้นออกอันนี้ก็ผมจะมาแนะนำวิธีให้ดูคร่าวๆนะครับหลังจากที่เรานะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับหลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จแล้วตัวจอยของเราจะยังบังคับไม่ได้นะครับเราต้องเข้าไปในเกมของ Steam ก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปตั้งค่านะครับให้เลือกเป็น gamepad นะครับเพราะว่าตอนแรกมันจะยังเป็นคีย์บอร์ดหรือว่าเมาส์ control อยู่นะครับมันจะมีให้ตั้งค่าอยู่ใน Steam นะครับเราเข้ามาตั้งค่าในนี้นะครับลองดูนะครับลองดูวิธีการตั้งค่าดูนะครับมันจะมีอยู่ใน Steam นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือให้ทุกคนดูกันบ้างครับว่าวิธีจะทำประมาณไหนนะครับ โอเคครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวทีนี้นะครับผมจะลองใช้จอย PlayStation ห้า นะครับ control เกมให้ดูนะครับในโทรศัพท์มือถือนะครับว่าตัวจอยเนี่ยจะมีอาการหน่วงหรือว่าอาการ delay หรือว่าอาการกระตุกบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองดูไปพร้อมๆกันแต่ว่าผมต้องแจ้งก่อนนะครับว่าตัวเกมใน mobile หรือว่าในโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะทุกเกมสามารถใช้จอย control ได้นะครับ ถ้าใครอยากลองเอาจอยมาใช้เล่นบ้างก็ลองศึกษาดูก่อนนะครับว่าเกมเกมนั้นเนี่ยมันสามารถใช้ controller เนี่ยควบคุมได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะลองกับเกมรถแข่งให้ดูคร่าวๆนะครับก็อาจจะไม่ได้ลองเยอะมากจะลองให้ดูพอหอมปากหอมคอนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่นะครับตอนนี้ผมก็ได้กดบังคับแล้วนะครับอันดับแรกเลยที่ผมจะบอกเลยว่าตัวจอยเนี่ยไม่มีอาการหน่วงหรือว่า delay หรือว่ากระตุกเลยนะครับตอบสนองนิ้วในการกดค่อนข้างที่จะไวมากๆนะครับผมคือหลายคนมักกังวลว่าเออมันจะ delay หรือเปล่าครับบางทีเรากดไปแล้ววิสองวิอย่างเงี้ยมันเพิ่งจะบังคับให้เราคือผมบอกเลยว่าเรากดน้ำหนักมือไปปุ๊บเนี่ยตัวรถตัวอะไรมันก็จะเลี้ยวให้เราในทันทีเลยนะครับผม เล่นค่อนข้างจะลื่นไหลนะครับในส่วนในส่วนของจอย พี เอส สี่ ก็เหมือนกันนะครับใช้เล่นลื่นไหลเหมือนกันนะครับไม่มีสะดุดนะครับส่วนตัวเกมนั้นนะครับในตัวเกมจะลื่นหรือไม่ลื่นอันนี้อยู่ที่สเปคของโทรศัพท์ของเราแล้วนะครับโอเคผมก็จะลองให้ดูประมาณนี้คร่าวๆพอหอมปากหอมคอนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าการเล่นนะครับไม่มีอาการ delay หรือว่ากระตุกหรือว่าหน่วงให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะครับลองไปหามาเล่นกันดูได้นะครับแล้วก็จะเอามาเล่นกับเกมอะไรนั้นก็ลองศึกษาดูก่อนนะครับว่าเกมที่เราจะเอามาเล่นนั้นน่ะมันสามารถใช้จอยควบคุมได้หรือเปล่าเพราะว่าบางเกมมันก็ไม่สามารถใช้จอยได้นะครับโอเคครับก็จะประมาณนี้ครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการใช้จอย PlayStation ห้า นะครับเล่นเกมบนโทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่าใช้เชื่อมต่อบน iPad หรือว่า พี ซี Notebook นั่นเองนะครับซึ่งจริงวิธีการเชื่อมต่อเนี่ยมันก็จะเหมือนเลยนะครับเหมือนกันกับจอยของ PlayStation สี่ เลยแต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาทำให้ดูในเวอร์ชั่นของจอย PlayStation ห้า อีกหนึ่งรอบนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่าทุกครั้งนะครับที่เรานำจอยของเราเนี่ยไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์บลูทูธชิ้นใหม่ที่ไม่ใช่ตัวเครื่องของเราเนี่ยหลังจากนั้นถ้าเราต้องการจะนำจอยกลับมาเชื่อมต่อกับ เครื่อง PlayStation ห้า ของเราเนี่ยเราต้องทำการจับคู่หรือว่าซิงค์สัญญาณจอยกับตัวเครื่องกันใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับนั่นก็คือวิธีการใช้สาย ยู เอส บี Type C นะครับที่เขามีมาให้นะครับเชื่อมต่อเข้ากับตัวเครื่อง พี เอส ห้า แล้วก็เปิดเครื่อง พี เอส ห้า ก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เอาสายอีกฝั่งนึงนะครับที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับมาเสียบเข้ากับจอยนะครับแล้วก็ทำการกดเปิดจอยนะครับเพื่อทำการซิงค์สัญญาณกันนั่นเองนะครับผมต้องทำทุกครั้งนะครับในกรณีที่เราเอาจอยนะครับไปเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือหรือว่าไปเล่นเกมบน พี ซี นะครับเวลาเราจะเอากลับมาเล่นกับ PlayStation ห้า เนี่ยเราก็ต้องทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับผมโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมมีคลิปอะไรมาทำลงนำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันอีกก็ฝากติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ